40ครับ
40นะครับ
40ครับไม่ขายไม่เกินครับ
ไม่ตรงไม่กันไม่สนใจ
คือดึงรอไว้เลย
สุดสุด
แล้วพอน้ำทะเลลงเนี่ยเขาก็จะลดระดับลงของเขาเอง ให้เข้าสู่ธรรมชาติเลย ถูกไหมแล้วในขณะที่เขา
10
ต้องคำนวณว่าเมื่อสูบตรงนี้มันจะไปถึงตรงนั้นน่ะใช้เวลาเท่าไหร่ เป็นจังหวะที่น้ำลงพอดี คนข้างๆก็ไม่เดือดร้อนด้วย
20แล้วนะครับ
ก็ไม่ทำ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับกูไม่ใช่ปัญหาของกู
คือมัน
10
แล้วไม่คิดเหรอว่าไอ้คนฝั่งองรักกับไอ้คนฝั่งปทุมแม่งไม่เป็นโยมญาติอะไรกัน
30 แล้วครับ
เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทฤษฎีนะอันนี้มันเป็นเรื่องของ
มั้ง แต่นะ
ชาวบ้านเนี่ย
โอ้ครบแล้วครับ
เอาครับ
ดูหน้าเป็นไงครับหน้า โอ้วันนี้80แล้วนะครับ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ตั้งเป้าไว้ที่200
ว้ายรออยู่ครับหมอ
ใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง
เขาตีกันแล้วเรื่องเนี้ย
รอยี่
120นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
เขาทะเลาะกันมานานแล้วเขาทะเลาะจนจบไปแล้วเขามีปัญหากันแล้ว
แม่งก็ยังแบบ ที่อะไรก็ไม่รู้
พี่เพื่อนคงไม่ไปล้างห้องน้ำอ่ะถ้าถือกระดาษอย่างเงี้ย
แล้ว วันไหนเขาไม่ดึงนะฝั่งนี้จะท่วมช่างแม่งเขาไม่มีคนอยู่ปั๊มก็ไม่เปิดขับรถไปดูเลยนะแม่งก็ไม่เปิด ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะแม่งแห้งเลยแปลกเว้ย
ของใครของมัน แม่งเพลงอะไรเนี่ยมาฟังนะ
โอ้โห
ทุกสิ่งที่
ทันไหมครับ
ดี
เพลงอะไรอ่ะ
ที่เคยหวัง
แล้วตรงประตูออก
ร้องได้ด้วย
ไว้
ทางแยกออกนี้
จะไม่ลืม
เขาจะปิดประตูนี้เวลาเขาดึงน้ำ
ไม่เคยฟัง
เขามีไว้
ของใครอ่ะเนี่ย